ฝนตกนะทุกคนนะ เพราะว่าฝนตก โอ้ย มาเที่ยวก็ฝนตกบาดนี้ มาเที่ยวก็ฝนตกทุกคน พาทุกคนไปเลาะห้างกันเลยไป มาเที่ยวห้างฝนตก ประตูก็โปรเฟสชันนอลขนาด เที่ยวห้างผัดฝนตก สงสัยมันอยู่เทิง น้องปู เที่ยวห้างฝนตก เบิดเลยสภาพ เป็นจั่งใดทุกคน บรรยากาศ วันนี้มาเที่ยวชั้นเทิงทุกคน แต่บ่แน่ใจว่าอยู่ทางเทิงมันมีหยังนะ เพราะว่าเลาะ โอ้ กระเป๋าหลายอีหลี บ่เห็น โอ้ย เสื้อโตละ 100 บัดนี้ อ๋อ เสื้อโตละ 100 เสื้อโตละ 100 โตละ 100 บาท งามขนาด โตละ 100 บาท โตงามๆ โอ้ งามขนาดเด้อ โอ้ งาม งาม เสื้อเป็น โอ้ งามอีหลีเสื้อ มีแต่โตงามๆเลยเสื้อ โตละ 100 บาท งาม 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 เสื้อนี่งามแฮงอีหลี อันนั้นเสื้อโตอีหยัง บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อ โตละ 20 อ๋อ ฝั่งนั้นโตละ 20 บาท โคตรถืกเลยเสื้อผ้า งามเด้ บ่ได้แม่นอยู่ในกล้องคือมันเก่าเลย แต่สัมผัสตัวจริงนี่ โอ้ คักอีหลี โคตรงาม โคตรสวย
ไม่ใช่อะ คืนที่ 3 นี่เราต้องเผ่นแล้วอะ
ก็ใช่ดิ
เพราะว่า 39 บาท
ว่าสว่าง มันมืด
L 32 L 30 L 30
แล้วเขาบอกน้ำมันเนี่ย รถเนี่ยคือต้องเติมน้ำมันให้เต็มตลอด
L 30 มีไหมวะ
ไม่ได้ ไม่มีน้ำมัน เขาบอกว่าเกิดภัยพิบัติ
เราจะเอานี้ก่อน เอาส่งเว้ย L ละ 30 โอ้ สวย สวย เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อนำหลัง แล้วมาซื้ออีก โอ้ ละ 20 บาท อ๋อ โต บ่ได้ขึ้นมาเลาะเบิ่งแถวนี้ โอ้ ของที่ถืกขนาดนี้ อันละ 100 199 โอ้ เพชร ผู้ใดสิเอาก็เอาเด้อสู บ่ได้แพงเลยกระเป๋า ราคา 100 กว่าบาท มา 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 โอ้ งาม งาม 150 โอ้ 200 ตัวละ 200 ตัวละ 200 กว่าบาทนะทุกคน มาถูกแฮงเสื้อผ้า เซลล์ตัวละ 200 ตัวนี้ โอ้ โคตรงามเลย <coughs> ถืกๆ เลย บ่ได้แพง อันนี้เซลล์ตัวละ 100 ต้องเดินจัดแล้วจักมื้อ โคตร โคตรงามเลย บางหม่องเขาก็ให้ถ่าย บางหม่องเขาก็บ่ให้ถ่ายนะทุกคน มันก็สิมีขีดจำกัดแหน่หน่อยหนึ่ง โอ้ ของหลิ้นเด็กน้อย ของสะสม ของสะสมเด็กน้อย ไผสิเอา ว้าว ใหญ่ขนาด เฮาก็ย่างต่อแล้วบาดนี้ ก่อนอื่นก็สิได้จบคลิปเท่านี้นะทุกคนนะ อื่นก็สิได้จบคลิปเท่านี้นะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องรัน PDR เนาะ โอเค ขอบใจทุกคน ขอบใจ บ๊ายบาย Let's go.